ช่อง 7 HD ร่วมกับ บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน และคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล เสนอรายการพบหมอศิริราช
สวัสดีค่ะ ผู้ที่ติดโควิด -19 แบบไม่มีอาการ จะเป็นต้องกักตัวที่บ้านให้ครบ 14 วัน หลังจากหายดีแล้วจะใช้ชีวิตอย่างไร ไปฟังคำแนะนำจากคุณหมอผู้เชี่ยวชาญกันค่ะ หลังกักตัวครบ 14 วันแล้ว จะใช้ชีวิตอย่างไรให้ปลอดภัยจากโควิด -19 คะ
ครับ ก็โดยทั่วไปนะครับโควิด -19 เนี่ยระยะเวลากักตัวที่แนะนำก็คือ 14 วันนะครับ 14 วันในที่นี้เนี่ยในกรณีที่มีอาการนะครับนับจากวันแรกที่คนไข้มีอาการ ในกรณีที่คนไข้ไม่มีอาการนับจากวันที่ได้รับการตรวจพบเชื้อนะครับหลังจาก 14 วันเนี่ยโอกาสที่คนไข้จะแพร่เชื้อไปสู่คนรอบข้างเนี่ยน้อยถึงน้อยมากจึงสามารถที่จะกลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติ สามารถที่จะกลับไปทำงานหรือกลับไปเรียนหนังสือ และใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับคนในบ้านได้อย่างไรก็ดีนะครับเพื่อให้เกิดความปลอดภัยกับคนรอบข้างก็ยังคงแนะนำให้เว้นระยะห่างจากสังคมสักระยะหนึ่งร่วมกับใส่หน้ากากอนามัยตลอดทั้งนี้เพื่อเป็นการทำให้คนรอบข้างมั่นใจและก็เพื่อเป็นการป้องกันคนไข้ไม่ให้มีการติดเชื้อซ้ำด้วยครับ
เมื่อหายจากโควิด -19 แล้วจะต้องทำการตรวจหาเชื้อซ้ำหรือไม่คะ
โดยทั่วไปไม่แนะนำให้ตรวจหาเชื้อซ้ำนะครับหลังจากที่คนไข้หายจากป่วยแล้วเนื่องจากวิธีการที่ตรวจหาเชื้อในปัจจุบันเนี่ยเป็นการตรวจหาสารพันธุกรรมของเชื้อซึ่งผู้ป่วยอาจจะยังตรวจพบสารพันธุกรรมได้เป็นระยะเวลานานหลายสัปดาห์ถึงหลายเดือนนะครับโดยที่ไม่ได้แปลว่าการตรวจพบจะสัมพันธ์กับการแพร่เชื้อเพราะฉะนั้นเมื่อหายจากโควิดแล้วก็สามารถที่จะกลับไปใช้ชีวิตได้อย่างปลอดภัยครับ
หากเคยติดโควิด -19 จะทราบได้อย่างไรว่ามีภูมิคุ้มกันคะ
หลังจากหายจากโควิดแล้วนะครับปกติจะมีภูมิคุ้มกันที่สร้างขึ้นนะครับซึ่งเกิดจากการติดเชื้ออย่างไรก็ดีนะครับในคนไข้ที่มีภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่องเช่นคนไข้ที่มีการติดเชื้อ HIV ผู้ป่วยโรคภูมิคุ้มกันต่อต้านตัวเองอย่างเช่น SLE หรือผู้ป่วยที่รับการปลูกถ่ายอวัยวะหรือไขกระดูกอาจจะมีภูมิคุ้มกันที่เกิดขึ้นในระยะเวลาที่สั้นกว่านี้และไม่สูงเพียงพอจะป้องกันการติดเชื้อซ้ำได้ในผู้ป่วยทั่วไปนะครับภูมิคุ้มกันมักจะอยู่ในระยะเวลาประมาณ3เดือนโอกาสที่จะติดเชื้อซ้ำในช่วง 3 เดือนนี้จะน้อยมาก อย่างไรก็ดีนะครับ ควรจะใส่หน้ากากอนามัย และก็เว้นระยะห่างทางสังคมเพื่อความปลอดภัย ในกรณีที่ผู้ป่วยไม่เคยได้รับวัคซีนโควิดมาก่อน หรือได้รับวัคซีนมาไม่ครบนะครับ ควรจะมีการฉีดวัคซีนซ้ำภายหลังการติดเชื้อไปแล้ว โดยระยะเวลาที่เหมาะสมที่แนะนำก็คือ 3 เดือนหลังการติดเชื้อครับ
วิถีใหม่ สวมหน้ากากอนามัย เว้นระยะห่างระหว่างกัน หมั่นล้างมือทุกครั้งหลังสัมผัส แล้วชีวิตจะปลอดภัยห่างไกลจากโควิด -19 สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน